เอาไหนอ่ะ โทษนะครับ อ่ะห้าสี่สามสองอ่ะป้าครับกับงานแถลงข่าวคอนเสิร์ตแม่มารายแครี่ในวันนี้ครับ
ค่ะ วันนี้ครับคนเยอะดีค่ะ สนุกดีค่ะ นี่ก็เป็นแฟนคลับเขา
อืมมีแบบภาพติดตามผลงานเพลงอะไรของแม่มารายที่แบบ
อุ้ยตามตั้งแต่เป็นสาวแล้วตั้งแต่เราแบบว่า
ตอนนี้สาว
โอ้โห ตั้งแต่ตั้งแต่เด็กอะไม่เด็กหรือเปล่า
อืม เด็ก เด็กตลอด
<laughs> คือตามมาประมาณสามสิบกว่าปีสี่สิบปีได้อะถือว่าตือตามเขาอะ
อืม
คือตั้งแต่ตอนเขาเข้าวงการใหม่ๆเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ มีเพลงอะไรที่แบบว่าแม่ป้าตือฟังแล้วมันคิดถึงจึ้งไหมฮีโร่หรืออะไรใดๆไหมเป็น
เพลงคริสต์มาสค่ะ <laughs> เพราะรู้สึกว่าเพลงคริสต์มาสเป็นเพลงที่เขาแบบ
มาก เออ
เขาแบบว่าเพลงจำอ่ะ
อืม ตำนานของมาลัยในแบบ
คือตือว่าตือว่าเขาเป็นตำนานจริงๆ
เพลง
แล้วเวลาเขาออกคอนเสิร์ตอะไรเนี่ยเขาเก่ง คือเขาเป็นคนเสิร์ฟแฟนคลับเก่งด้วย แล้วเขาก็เป็นคนที่แบบว่าเสียงเขาอะมันมีเอกลักษณ์อะเนาะ แล้วก็แบบว่า เสียงเขาแบบ
สูงมาก
เพดานแตกอะ
เออแม่เคยลองไหมว่าเราสามารถไปถึงเขา
<laughs> ไม่ไม่น่าจะถึงเขาอ่ะ
ไม่ได้ถึง แต่แม่ก็ลองติดตามฟังของมาลัย
ก็ฟังฟังมาตลอด แต่ว่าเขาอะเพลงเศร้าเขาอะมันจะแบบว่าเศร้าจริงๆนะเพลงเขาอะ
คิดว่าการมาเล่นคอนเสิร์ตของมาลัยครั้งนี้แม่จะอยากเห็นอะไรเซอร์ไพรส์อะไรจากแม่แม่มาลัยไหม
<laughs> คือเขามาเมืองไทยบ่อยอยู่แล้วใช่ไหมฮะแต่ตือว่าคราวนี้ตืออยากเห็นความเป็นดีว่าของเขาเหมือนเดิมนะแต่ตือว่าเขาน่าจะมีอะไรที่มี sense แบบว่าของความเป็นไทยนิดๆตือว่าตือว่าเขาต้องมีอะไรแบบซ่อนๆอยู่คิดว่า
ก็คือไม่พลาดแน่นอนแน่นอนคอนเสิร์ต
ค่ะไม่พลาดแน่นอนค่ะเพราะไงก็เป็นแฟนเขาอยู่แล้ว
อยากให้แม่ฝากเลยครับสำหรับคอนเสิร์ต
ก็ฝากมาดูกันนะคะเพราะว่าคอนเสิร์ตจะมีเดือนตุลานะคะแล้วก็ ยังไงก็ต้องมาดูอะเนาะเพราะว่ามันคอนเสิร์ตของมาลายอะ <laughs> ค่ะมาติดตามกันนะคะ
ก็มาดูติดตามกันเนาะ อ่าแม่ก็คือยังครองตำแหน่งตำแหน่งมือหนึ่งเบอร์หนึ่งเจ้าแม่คอนเทนต์อยู่โอ้เห็นทุกแพลตฟอร์มเลย
ค่ะ
เอออันนี้เราคือแบบจะไม่สละบัลลังก์ให้ใครนะแม่เนาะ
<laughs> โอ้ไม่ได้เป็นขนาดนั้นเป็นตัวเล็กๆเอง <laughs> เราขยันเราขยันทำมากกว่า
โอ้ ตัวมา อืมมันมันพอมันเป็นโซเชียลนี้แม่มันคิดยากกว่าเดิมไหมเราต้องแบบเออ
จริงๆมันก็ไม่ยากเนาะมันก็อยู่ใกล้ตัวเราเมื่อกี้ก็ไปถ่ายกับพี่ก้องมาก็ได้มาแล้ว
เสิร์ฟตลอด อ๋อ
พี่ก้องก็กินยาแบบว่า คือกินพี่พี่พี่ก้องอ่ะเมื่อกี้ก็เราควักลูกอมเด็กมากินของเขาก็ควักลูกอมคนแก่มากิน
อ๋อ เราก็ไม่ได้กินกับเขาลูกแก่
<laughs> ก็อะไรฮะ
เราไม่ได้กินกับเขาด้วยลูกแก่
อ่ะเราไม่กินค่ะเราไม่กินคนละรุ่นกันเพราะพี่ก้องเขาแก่แล้ว <laughs>
เรายังเด็ก เออ เออ
เขากินยาเหมือนกินแบบว่ายาอมเหมือนแม่ตือกินอ่ะ
เออแม่ก็รวมแก๊งลูกๆเนาะแก๊งลิสาแก๊งยี่หวีก็บอกว่าอยู่กับแม่แม่แบบ
ค่ะ เออไม่ไม่ได้ไม่
ไม่ได้อยู่
เออไม่ได้อยู่ด้วยกันต่างคนต่างอยู่แต่ว่ามีเวลาก็มาเจอกันค่ะคือมีเวลาก็มาเจอกันแต่ว่าทุกคนเขาก็มีแฟนกันหมดไงตอนนี้เราก็แบบ
อ๋อ
คือเวลามี ก็น้อยลงเพราะว่าทุกคนมีแฟนหมด
แต่ ป้าก็มี
ก็แฟนไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวกับลูกสาวเนี่ย
ไม่ก็คือจะถามเนี่ยว่าก็คือมีแฟนมีคนคุยมีอะไรอยู่
<laughs> ใครคะ
ตอน ป้า
อ๋อมีค่ะมีมีค่ะ
เออเปิด
มีมีค่ะมีสามีเป็นตัวเป็นตนค่ะ
อ๋อแล้วเปิดตัวไม่ไม่เห็นไม่ให้ออกสื่ออะไรเลยอ่ะ
เขาไม่ชอบออกสื่อเขาไม่มีโซเชียลค่ะ
อ๋อเราจะไม่เห็นแวบเห็นเงาอะไรเลยเหรอป้า
จริงๆมีแฟนเยอะนะ
กี่คน
ขอยืมมือยืมมือยืมมือหน่อย
นับ ไม่พอ
<laughs> ไม่พอ
ไม่ที่จริงคนเดียวนั่นแหละ
มีหลายคนจริงๆมีแฟนหลายคน
แฟนอะไรแฟนเก่า
ไม่จริงๆมีแฟนหลายคนแต่แต่สามีมีคนเดียว
อ๋
ป้าตือบริหาร
<laughs>
อ
เวลาตัวเองไงบ้างคะให้ความรักเท่าๆกันกับแฟน
ก็ ไม่ได้บริหารอะไรเลยคือเราก็อยู่เฉยๆแล้วก็ทุกคนก็มาเสิร์ฟเราเอง
ว้าว
อ๋อ
เป็นเพราะอะไรคะ
แม่มีอะไรมั่นใจคะ
ความน่ารักของเรา
คือมันไม่ใช่ความน่ารักเราคิดว่าเราเกิดมาแล้วแบบผู้ชายหลงรักเราอ่ะ
อืม
ปกติ
<laughs>
ปกติคือเขาเข้ามาเองหาเอง
คือเข้ามาเองตลอดเบื่อมากนะบอกเลยฝากประกาศตรงนี้นะคะว่าคือบอกแล้วหยุด DM มาหาได้แล้วแล้วเพราะว่าตอนนี้บัตรคิวเต็ม pre-order ก็เต็มแล้วคือไม่ต้องการรับแล้วนะตอนนี้นะ
มี
คิวคิวที่เท่า
คือ
คนบอกว่าผมชอบ
ไหร่คะคุณแม่
คือมันเยอะมากจนแบบว่าจนแบบ ไม่มีเวลาจะทำงานแล้วต้องไปเดทกับผู้ชายนี่เบื่อมาก
มีคนบอกว่าหนุ่มหล่อมีหนวดผมขอไอจีตอบ
ก็เป็นโรคอีกใบหนึ่งอืมมันพูดว่าไงดีอ่ะคือมันเดี๋ยวนี้สเปคมันไม่เลือกแล้วไง แต่ก็แบบว่าก็ขอยุติไม่รับ pre-order แล้ว
เราจะเลิกไหมแบบเลิกตอบ ดี เอ็มไม่อ่านแล้วอะไรเงี้ยจะได้ไม่ต้องมีคนเข้ามา
เริ่มตอบดี เอ็มอะไรอย่างนี้ไหมไม่อ่านแล้วใครส่งมา
เออเลิกตอบ DM ไหมก็คนโง่เนาะจะไปเลิกถ้าเลิกตอบอะเนาะ <laughs> อ่ะเรา
อ๋อเราจะลาแล้ว
เออเราฉลาด
เราไม่ได้ไม่ได้ผู้ชายคือพลังชีวิตของเรา
เออจริง
อืม
อืม
ผู้ชายคือพลังชีวิตของเรา
เออถ้าถ้างั้นเราต้องบริหารกี่คนจำนวนกี่คนดีแม่ที่แบบจะสบายใจเรา
อืม บริหาร ต่อที่เข้ามาในแต่ละ
ก็คือถ้าเจ็ดวันใช่ไหมฮะเจ็ดวันเนี่ยรอคิวต้องประมาณสามอาทิตย์
ครั้ง โอ้
เพราะว่าวันเจ็ดใช่ไหมเจ็ดวันใช่ไหมเจ็ดวันสามอาทิตย์ก็วนมาหนึ่งรอบ
อ๋อ
ข้อความที่ทักมาเป็นแนวไหนบ้าง
แม่คือ
เป็นแบบว่าเออ น่ารัก
เออมาชมอย่างนี้หรอ
เออ มาชมว่าน่ารักแล้วเราก็เลยบอกว่ามีเบอร์บัญชีไหมอย่างเงี้ย
ชมเรา แม่ก็คือเปย์ไหมต้อง
ชมละเท่าไหร่
ใช่มานี่เลยมานี่เลยเนี่ยยาแผงเนี่ย
Money not everything ไหมแม่
อะไรนะ
Money not everything การเปย์การมีเงินสำคัญ
เออการเงินก็สำคัญนะคะ เพราะว่าที่ทำงานทุกวันนี้คนชอบถามนะคะ ก็แถลงกันตรงนี้เลยเนาะว่าคนถามว่าทำงานเยอะเพื่ออะไร ก็อยากจะทำให้แบบว่าทุกคนมีความสุข กระจายรายได้ให้ทุกคนมีความสุข
เออชมละเท่าไหร่ครับป้าตือ
สุกแล้วเท่าไหร่
อะไรนะคะ
ชมละเท่าไหร่คำชมละเท่าไหร่
ชมแล้วเท่าไหร่
คำชมหนึ่งก็ประมาณแบบ ก็ประมาณแบบสามหมื่น
ทองบาทหนึ่งสามหมื่นได้หรอ
สามหมื่น
สามหมื่น
ทองบาทหนึ่ง
ไม่ไม่ถึงค่ะเนี่ยคน
จริงไหม
ทองบาท
นี้แหละค่ะ คนนี้แหละค่ะ คนนี้แหละค่ะ
ไปชมเลยนะป้าตือ
ถ้าสมมติ
อะไรนะ
ว่าหนูชมได้ไหมแม่ชม
เออถ้าพวกหนูถ้าพวกหนูจะราคาเท่าไหร่
ได้ไหมก็หมูชมได้เท่าไหร่
พอดีว่าเป็นคนไม่ชอบเติมเกย์
เกย์กันเทยหมดเลยค่ะ
ได้เดี๋ยวนี้เราลื่นล้มได้หมดแล้ว เดี๋ยวนี้ เดี๋ยวนี้นะจะบอกว่าจริง ๆ แล้ว ตอนนี้คนที่ขึ้นหิ้งที่สุดอะคือทอมนะ มีทอมมาจีบ
ว้าย
คือทอมมาจีบตอนนี้ขึ้นหิ้งที่สุดเป็น number one
เราชอบด้วยแล้วเราก็ชอบด้วย
รัก
อุ้ย
เฮ้ย
เยอะไหมเยอะไหม
เยอะจริงเหรอพี่ก้อง
มีทองบาทหนึ่งเหรอคะ
ทอมเนี่ยทอมทอมมารักเนี่ยคนนี้คือทอม
พี่ก้องเป็นความที่มาเตแม่
เราสองคนเป็น boy love
ใช่
บอยเลย
Boy Love the Project
เออ
เออ
เขา โฆษณาเลย
เรารอผิดเลย
แล้ว
ฟังนะจะบอกว่าซีรีส์เรื่องนี้ที่เราเล่นด้วยกันเนี่ย คือมันเป็นซีรีส์ที่แบบว่าลงทุนแบบ พูดได้ใช่ป่ะ
พูดได้เลยค่ะ
คือจริง ๆ ลงทุนไปประมาณแบบสามพันกว่าล้าน คือเราไปถ่ายแบบว่าทุกทวีปเลยนะ เราเล่นด้วยกัน
แล้วก็ love scene เล่นจริงของจริง
และ love love scene
เอ็นซี เอ็น ซี หนักเลย
ไม่คือมีการแลกหน้านัวปาก
แล้วใครแล้วใครต้องเล่นเป็นโพไหนแบบเคเมะใครจะเป็นอะไรคะ
แนวไหน
ไม่เวลาเล่นอ่ะจริง ๆ คือมันแล้วแต่บท คือถ้าเราย้ายไปตามที่ต่างๆ
เออ
คือบางทีอ่ะคือถ้าชุดไม่พอใช่ป่ะเขาก็เล่นเป็นฝ่ายหนึ่ง
เออ
และถ้าชุดพอเราก็เล่นอีกฝ่ายหนึ่งก็สลับกัน
หรือบางทีก็ขึ้นเล่นตามข้างขึ้นข้างแรมอะค่ะ
ตามเวลาน้ำลดอะค่ะ
เราจะได้ชมตอนไหนนะคะเรื่องนี้
เราจะได้ชมแต่คือเดี๋ยวมันขึ้นเป็น
เรื่องนี้
digital footprint แล้วป้าตอนนี้
ไม่แต่เรื่องนี้บอกเลยนะลงทุนไป สามพัน กว่าล้านจริง ๆ ที่เราเล่นคู่กัน
เรามีนางเอกคุณพี่เหรอนั่นแหละ
สามพันกว่าล้าน
นางเอกคนนี้ไงนี่นางเอกนี่
เออ เรา เราสองเราสองคนเล่นแยกกัน
คนนี้ คนนี้คือนางเอกคือซึ่งในเรื่องอ่ะเราสองคนน่ะเล่นเป็นสามีภรรยากันเราเป็นแฟนกันแต่แต่เนี่ยจริง
เออ นี่เป็นมือที่สาม
ๆ คือมือที่สี่มือที่สามมาเป็นตัวละครลับ
เออ
มือที่สี่เนี่ยคือ
เป็นกระเทย
ใช่ นี่คือแบบว่ามือที่สี่
เออ
ติดตามนะพี่ละครจะออกประมาณอีกสองเดือนแล้ว ลงทุนไปสามพันกว่าล้าน
สองเดือนนะคะ ออกวันที่สามสิบสองค่ะ
พี่ได้สาระอะไรบ้างจากวันนี้
เดือนเดือนกันยา อ่ะต่อค่ะต่อต่อ
ไม่รู้จะถามอะไรต่อเลยแม่
ฮะ
ฝากคอนเสิร์ต
พี่อยากถามอะไร
อ่ะฝากคอนเสิร์ตค่ะแม่ค่ะ
ฝากคอนเสิร์ตฝากคอนเสิร์ต
อ๋อคอนเสิร์ตใช่ไหมฮะเออคอนเสิร์ตของคุณแม่นะ
แม่หมี
แม่หมีแม่หมีก็จริง ๆ คืออยากจะบอกกับทุกคนว่าจริง ๆ แล้ว การที่บอกว่านักร้องระดับโลกมาเมืองไทยเนี่ย ถือว่าเมืองไทยเนี่ยตอนนี้ มีเสน่ห์ที่สุด ตอนนี้เมืองไทยนี่เป็นแบบว่าแบบสวยมากทุกคนจะมาลงที่เมืองไทยหมด เพราะฉะนั้นติดตามเลย และโดยเฉพาะคอนเสิร์ตของแม่หมีของเรา มาดูกัน แต่วันนั้นนะขอขออย่างเดียวได้ป่ะอย่าเอากล้องมาแอบถ่ายนะ เพราะวันนั้นอาจจะมีแฟนไปด้วยหลายคน เพราะแฟนแต่ง drag
แฟน cover มาลาย
แฟนแต่ง drag เป็นมาลายหมดเลยในเวอร์ชันต่างๆ ขอบคุณค่ะ
ครับเดี๋ยวให้จะถ่ายรูปนะครับถ่ายรูปก่อนครับอ่ะเดี๋ยวจะถือไม้ไว้ก่อนป้ากล้องนี้นะกล้องนี้นะครับ โอเคครับกล้องอื่นได้เลย
ขอบคุณค่ะ
มาได้เลย ไม่น่ามีป้าจะร้องเหรอร้องอะไรเหรอร้องฮีโร่
อ่ะไม่ <laughs> ขอบคุณนะคะ
ครับขอบคุณ
ไม่ใช่สาระ
พี่แอน